ในอดีตผมไม่เคยแยก ความหมายของคำว่าคุณค่ากับมูลค่าเลย ผมเห็นว่ามันคืออันเดียวกัน และ ท้ายที่สุด ผมก็ได้ใช้ชีวิต เพื่อที่จะดิ้นรนแสวงหา สิ่งที่เป็นที่มีมูลค่าเป็นหลัก แต่ไม่ได้สนใจสิ่งที่ มีคุณค่าเท่าที่ควร ผมหาเงิน ดิ้นรน กระเสือกกระสนมาก พยายามอย่างมาก เสี่ยง ชีวิตเสี่ยงสุขภาพ กินไม่อิ่มนอนไม่หลับ เสี่ยงต่อการทำงานที่อันตราย เพื่อที่จะได้เงินมา แต่ว่าเงินเนี่ย มันไม่มีคุณค่าในตัวของมันมากนักมันมีน้อยมาก มันมีแค่มูลค่า มูลค่าของเงินเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า คน จะให้มูลค่ามันเท่าไหร่ ตัวมันเองเนี่ยไม่มีมูลไม่มีคุณค่า อย่างเงิน กระดาษแผ่นหนึ่งเนี่ย แบงค์พันหนึ่งใบ เรามีความ เราให้คุณค่าเราให้มูลค่ามัน หนึ่งพัน บาทเนี่ย มันจึงมีค่า หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าเราไม่เชื่อมั่นในมันอีกแล้ว มัน ก็เป็นแค่กระดาษแผ่นหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ ในชีวิตเรา ดิ้นรนแสวงหาสิ่งนี้เป็นเวลายาวนานมาก ผมเหนื่อยผมท้อมาก ในการวิ่งตามหา มูลค่าในสิ่งที่ไม่มีคุณค่า ทำงานเยอะมาก ดิ้นรนเยอะมาก แต่ท้ายที่สุดมันก็ ไม่ได้มีอะไรที่ เป็นความยั่งยืน จริงๆแล้วมูลค่าที่เราตั้งให้มันเนี่ยมันก็มีความหมายในทางสังคมมีความหมายในการที่จะ ใช้เป็นเครื่องมือในการแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆมันก็มีประโยชน์ในด้านหนึ่ง แต่ว่า เรา กลับเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็เลยทุ่มเททุกอย่างเพื่อมัน นั่นคือความผิดพลาดในชีวิตของผม ผมหามัน มาก แต่ก็หาไม่เก่ง ก็ไม่เคยมีมันมาก แต่ช่วงหลังมาเนี่ย มันทำให้ผมกลับมาคิดเรื่องนี้มากขึ้น คิดถึงคุณค่า การมีสิ่งที่มีคุณค่าเนี่ย มันจะได้ทั้งมูลค่าและคุณค่า แต่ถ้าเรา หาสิ่งที่มีแต่มูลค่าแต่ไม่มีคุณค่าเนี่ย เราจะได้แค่มูลค่าของมัน แต่มูลค่าถ้ามันไม่ได้ใช้หรือว่ามีคนไม่ยอมรับมันมันก็หายวับไป แต่สิ่งที่เป็นคุณค่าเนี่ย มันมีคุณค่าอยู่ในตัวของมันเองไม่เคยหาย อย่างการมี ข้าว อยู่ในยุ้งเนี่ย ข้าว มีคุณค่าของมันอยู่ กินเมื่อไหร่อิ่มวันนั้น นั่นคือ คุณค่าของข้าว กินข้าวแล้วมีเรี่ยวมีแรงแข็งแรงเติบโต นั่นคือคุณค่าของเงิน แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ไปให้มูลค่ากับข้าวด้วย โดยการเอาข้าวเนี่ย ไปขาย คนก็ให้มูลค่ากับข้าวกิโลละเก้าบาทกิโลละสิบบาท แล้วแต่เขาจะให้มูลค่าของมัน นั่นคือมูลค่า ฉะนั้น เรา ทุกวันนี้ทำงานหนักเพื่อ เอาคุณเอาสิ่งที่มีคุณค่าเนี่ย มาแลก กับมูลค่า ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ที่เรา ตั้งหน้าตั้งตาแลกมากเกินไป การแลกเพื่อให้ได้มีสิ่งที่ มีมูลค่ามาใช้สอยทำให้ชีวิตมันลื่นไหลง่าย มันก็ไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าคนจำนวนมากในวันนี้กำลังทำงานอย่างหนัก เพื่อสร้างสิ่งที่มีคุณค่า แล้วเอาสิ่งที่มีคุณค่าไปแลกสิ่งที่ไม่มีคุณค่าเพียงแต่มีมูลค่าเท่านั้นเอง นี่คือ สิ่งที่ทำให้เรา อับจน ยากจน เครียดกลุ้มในปัจจุบัน เราทำงานหนักมาก เพื่อปลูกข้าวที่ดีที่สุด เพื่อปลูกอ้อยที่ดีที่สุด เพื่อปลูกอาหารที่ดีที่สุด อาหารเหล่านี้กินเมื่อไหร่อิ่มวันนั้น แต่เวลาเราเอาไปแลกกับมูลค่าเอาไปขายเนี่ย เขาให้ราคา กิโลละ แปดบาทเราก็ต้องขายแปดบาท บางที มันถูกเกินไปเราก็ไม่ขาย แล้วก็ปล่อยทิ้ง อย่างลำไยที่ภาคเหนือเนี่ย ลงทุนมหาศาลมาก แต่บางปีราคามันต่ำมากไม่คุ้มกับค่าจ้าง ให้คนมาเก็บขาย เขาก็ปล่อยให้มันร่วงทิ้ง นี่คือการลงทุนลงแรงอย่างหนัก เพื่อสร้างสิ่งที่ มีคุณค่าก็คือสร้างลำไยที่ดี แต่ว่าเราต้องเอาสิ่งที่มีคุณค่าที่ดีเนี่ย ไปแลกสิ่งที่ ไม่มีคุณค่าแต่มีมูลค่า ในราคาที่ถูกแสนถูก จนไม่คุ้มค่า นี่คือสิ่งที่ทำให้ ผมกลับมาคิดมากว่าเออทำไมเราไม่เคยคิดเรื่องนี้จริงๆจังๆสักที เรากำลัง ทำอะไรที่ ไม่ค่อยฉลาดเลย เราปลูกของ อย่างมากถ้าดูแลอย่างดีแต่ไปขาย ราคาที่ถูกมากจนอยู่ไม่ได้ เราไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณค่าแต่เราให้ความสำคัญกับมูลค่ามากเกินไป พอคิดได้อย่างนี้ทำให้ผมกลับมาคิดใหม่ คิดใหม่ว่า คุณค่าคือสิ่งที่สำคัญ ที่สุด เพราะ การมีสิ่งที่มีคุณค่าอยู่ในมือมีข้าวมีผักมีปลามีผลไม้มีต้นไม้ มีน้ำมีดินเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่มีมูลค่าอยู่ในตัวของมันแล้ว นั่นมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ในสำหรับชีวิตเรา ฉะนั้น ถ้ามันไม่คุ้มค่าเนี่ยเราไม่ขาย อย่างผมปลูกมะละกอเนี่ย ผมบอกว่าลูกละหกสิบบาท ผมจึงจะรู้สึกว่ามันคุ้ม แต่คนบอกว่าขอซื้อสามสิบ ผมก็ไม่ขาย ผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้ม ผมก็ฟันฟันฟันมะละกอแล้วก็เอามาทำปุ๋ยหมักต่อ เพื่อเปลี่ยนมะละกอลูกนั้น ไปเป็น อะโวคาโดไปเป็นมะเฟืองไปเป็นอย่างอื่นต่อไป อันนี้คือสิ่งที่ ผมเริ่มเปลี่ยนความคิดมากขึ้นว่า คุณค่าคือสิ่งที่ควรจะสะสม มูลค่า จำเป็น จำเป็นต้องใช้เงินเนี่ยจำเป็นต้องใช้ ก็มีบ้างเท่าที่จำเป็นแต่ไม่สะสมมาก แต่สะสมสิ่งที่มีคุณค่า นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด วันนี้วิธีคิดผมก็เลยเปลี่ยนไป ผมก็เลยต่างจากคนทั่วๆไป ที่ ไม่ได้สะสม เงินทอง เหมือนคนอื่น แต่ผมสะสมสิ่งที่มีคุณค่ามากขึ้น สะสมดิน สะสมน้ำ สะสมพืชพันธุ์ธัญญาหาร นิ่งสิ่งเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมี มูลค่า และก็ มีคุณค่าด้วย มันไม่ใช่มี มูลค่าอย่างเดียว เหมือนเงิน เหมือนทอง เหมือน อะไรต่างๆ ที่เรากำลังวิ่งหากันอยู่ในปัจจุบัน การคิดอย่างเงี้ยมันทำให้ชีวิตง่ายขึ้น การคิดอย่างเงี้ย การใช้ชีวิตแบบเนี้ย มันทำให้เรารู้สึกมั่นคง มั่นใจ เรามีความกลัวน้อยลง น้อยลง น้อยลง ผมว่า คุณค่า การมีของที่มีคุณค่าอยู่ในมือเนี่ย มันคือความมั่นใจ เพราะว่าเราอยากใช้มันเมื่อไหร่ใช้ได้เลย อย่างเรามีน้ำเนี่ยกระหายเมื่อไหร่ดื่ม มันจะหาย หยุดกระหายเลย เพราะน้ำมันมีคุณค่า แต่ถ้าเรามีเงินอย่างเดียวเนี่ย บางครั้งเมื่อเงินมันหมด ค่า คนไม่เชื่อมั่นมันแล้วเนี่ย เงินเป็นหมื่นเป็นแสน อาจจะซื้อน้ำดื่มไม่ได้ เงินที่มีก็ไม่มีความหมาย ดังนั้น เราจึงไม่ควรละเว้นที่จะ สะสมสิ่งที่มีคุณค่าด้วย อย่าสะสมสิ่งที่มีมูลค่าอย่างเดียว อันนี้คือสิ่งที่ผมเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่า จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้สะสม เงินทอง ไม่มี แต่หาใช้มันหามันเป็นแค่เครื่องมือ แต่ว่าสะสมสิ่งที่มีคุณค่าเสมอ กลับมาบ้านเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราไม่อดอยากไม่ขาดแคลนชีวิตสบาย เกิดอะไรขึ้นเราไม่เดือดร้อน เพราะเรามี สิ่งที่มีคุณค่าทุกอย่างรอบตัวเรา